ใสวาสิซ้ำ คือดังคำอ้ายเว้า ว่าสิซ้ำเช้า ให้จนน้องพอใจ น้องนี่คอยท่า หลายมื้อหลายเว็นจนนาย ว่าสิซ้ำให้ สมใจที่น้องต้องการ เช้าสามแลงสี่ คนดีอ้ายลืมแล้วบ่ สิ่งที่น้องขอ คือบ่ได้พ้อตาหวาน มืนตาเบิ่งแน่ บ่ได้จักอย่าง เวียกเฮือนเวียกบ้าน ปากนั้นยังหานว่าสิซ้ำให้ จนแล้วน้อ สามเช้าสี่เช้า อ้ายเว้าสิซ้ำ จนน้องพอใจ ป่านนี้ยังบ่ซ้ำให้ น้องดีพอทูนหัว น้องนี่คอยท่า ปานใดสิมาซ้ำให้มันแล้วทั่ว นอนท่าแต่ผัวมาซ้ำให้ เวียกแล้วสู่อย่าง บ่สมคำเว้า สามเช้าสี่เช้าเพิ่นว่า บาดนอนแล้วนา บ่มืนฮอดตา จนแจ้งจ่างป่าง ปลุกบ่ตื่น ปานใดสิเฮ็ดเวียกงานที่ค้าง จนฟ้าสว่าง เลยบ่ได้ซ้ำให้น้องจักเทื่อ